สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำรถเข้าใหม่กัน สถานการณ์โควิดและลอกใหม่ช่วงนี้นะคะ หลายๆ คนน่าจะอยากมีรถส่วนตัวไว้ใช้มากกว่าการไปขึ้นรถสาธารณะใช่ไหมคะ แล้วจะดีอีกขึ้นไปอีกไหมนะคะ ถ้าสมมติรถคันนั้นเนี่ยสามารถทำมาหากินประกอบอาชีพของเราได้ วันนี้นะคะ แก้วก็เลยมีเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota Hilux REVO Single Cab สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบเจ็ด มาแนะนำกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เขามาในสีเทาสวยๆแบบนี้เลย บริเวณด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นสีดำด้าน ให้ความหล่อเหลาเอาการมากๆนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซล สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถกระบะตอนเดียวที่ด้านหลังเนี่ยเขาสามารถขนของบรรทุกของได้อย่างดีเลย ล้อของเขานะคะมาในล้อกระทะแบบมีฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ บอกเลยว่ายางเนี่ยสวยๆเลย สามารถวิ่งงานได้แบบสบายๆเลยนะคะ ด้านหลังเช่นเดียวกันค่ะ มีแม็กไลเนอร์มาให้เราเรียบร้อยแล้วนี่เลย แม็กไลเนอร์ของเขาบอกเลยว่าสวยมากนะคะคันนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะ รถบ้านแท้ๆเลย รถเนี่ยเจ้าของเดิมนำมาขายให้ร้านบอยรถบ้านนะคะ แล้วเราเนี่ยก็ได้สแกนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยสวยงามพร้อมส่งมอบให้เจ้าของคนต่อไปมากๆ บริเวณด้านหลังนะคะ ที่แก้วอยากจะให้ทุกคนดูก็คือแม็กไลเนอร์ของเขาผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะน้อย แทบจะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนนะคะ ไม่มีการสึกหรอเลยแม็กไลเนอร์เนี่ยพูดได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆ ใครที่อยากได้รถกระบะตอนเดียวนะคะ ไปทำงานไปขนของนะคะ หรือว่าไปวิ่งงานทำมาหากินประกอบอาชีพ คันนี้แก้วบอกเลยว่าสวยงามมากแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวแก้วจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูในห้องผู้โดยสารนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่าเขาสวยงามขนาดไหนนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ภายในจะสวยเหมือนภายนอกหรือเปล่า เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ สำหรับภายในของเจ้าคันนี้นะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ เขาก็คุมโทนสีดำมาเลยนะคะ พร้อมกับเบาะหนังสีดำของเรานั่นเองค่ะสำหรับเบาะหนังนะคะ บริเวณผู้โดยสารนะคะ บอกเลยว่าเบาะกว้างมาก ถึงแม้ว่าคันนี้นะคะจะเป็น single cab แต่บอกเลยว่าผู้โดยสารด้านข้างของเราเนี่ยสามารถนั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเขาใหม่มากๆนะคะ บริเวณด้านบนอยากให้ดูม่านบังแดดของเรานะคะ นี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลย บริเวณด้านหน้าของแก้วนะคะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ เครื่องเสียงสามารถเล่นได้ค่ะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็สามารถต่อ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ที่บริเวณหน้าจอเลยนะคะ คันนี้ยังสามารถรับสายวางสายได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น single cab แต่เขามีโหมดตรงนี้มาให้เรานั่นเองค่ะ ด้านล่างเครื่องเสียงของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบแอร์แบบ manual ค่ะ พร้อมกับนี่เลยเกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าแอร์เย็นมากๆนะคะ ถ้าเราปรับแอร์ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยแกบอกเลยว่าเสียงแอร์ต้องเข้าไมค์แน่นอนนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ความสะอาดของเขาเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ สวยงามมาก รถปี สองพันสิบเจ็ด เจ้าของเดิมดูแลมาค่อนข้างที่จะดีค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยของเจ้าคันนี้นะคะ เขาก็มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ พร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เลยนะคะ ขับขี่ทำงานนะคะ บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ และแน่นอนค่ะที่ลูกแก้วย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่าห้องเครื่องของรถที่ร้านบอยรถบ้านเนี่ยเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะ อยากให้ทุกคนดูเจ้าคันนี้ก่อนเลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะคะ สวยกริบสะอาดมากๆนะคะคานด้านหน้าคานด้านข้างนะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอนนะคะ บริเวณแผงกันความร้อนด้านบนนะคะ อยู่ครบอยู่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ห้องเครื่องเนี่ยสภาพสวยสภาพเดิมไม่ผ่านการดัดแปลงโครงสร้างแปลงสภาพใด ๆ มาแน่นอนนะคะ หลายคนนะคะที่เข้ามาที่บอยรถบ้านก็จะเข้ามาเปิดห้องเครื่องกันแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเราเนี่ยยินดีนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยเช็ครถได้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ารถของเราสวยจริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux REVO Single Cab สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ค่าตัวร้านเราอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าได้รถไปขับด้วยนะคะ แล้วก็ได้รถใช้งานไปด้วย แถมนะคะ คันนี้ยังผ่อนสบายๆ เริ่มต้นผ่อนที่ ห้าพัน บาทต่อเดือน รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนไปเลย ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ และอยากที่จะได้เรทผ่อนถูกๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับรถสวยๆของบอยรถบ้านนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ด้านล่างหรือว่าจะติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สถานการณ์โควิดนะคะ ร้านบอยรถบ้านเปิดทำการปกติทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ สามารถเข้ามาดูรถสวยๆชมกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แก้วต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเจ้า Hilux Revo ตอนเดียวคันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ